แหนมอ่ะไม่ได้ใช้อะไรมากเลยอ่ะไม่ต้องไปซื้อทานเราทำเองสะอาดกว่า
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงแม่ติดคุกกิ้ง วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่ผุดนะคะ
ค่ะ
พี่ผุษดีแห่งวง Hot Pepper พี่ผุดเนี่ยมีฝีมือในการทำแหนม
ฮับเปเปอร์
พี่ผุดอยู่ LA นะคะตอนนี้บอกว่าถ้าใครไป LA แล้วเนี่ยไม่กินแหนมผุษดีเนี่ยถือว่า
ไม่ถึง LA
ไม่ถึง LA แต่ดูว่าชุดพี่ผุดกับตอนนี้แบบน้ำนี่แบบเ
ทำไมคะ
ป็นผู้ช่วยไปแล้วกันนี่เอาเลย
ดีสบายสบาย นี่สบายสบายนะเนาะ
<laughs> อันนี้ชื่อสบายๆโอเคเอาเลยค่ะพี่สูตรมันมีอะไรบ้าง
ก็มีหมูบดนะคะ
หมูบดนี่ต้องแช่เย็นจัด
นุบ แล้วก็หนังหมูก็ได้หูหมูก็ได้แล้วแต่ชอบแบบไหนใส่เข้าไปเลยแล้วก็มีกระเทียมนะคะพริกขี้หนูแล้วก็ผงแหนมหมู1
หนังหมู
กิโลผงแหนม2ห่อ
คุณแม่ค่ะหมูอันเนี้ยค่ะมันจะต้องแบบ
อันนี้ ต้องเย็น
ปรุงไหมหรือว่าเป็น
หมูบด
อ๋อไม่อะหมูบดธรรมดาหมูบดธรรมดา
ไม่ต้องปรุงรสเลยเนาะ
ไม่ต้องค่ะ
เพียงแต่ว่าขอแช่เย็น
คนเข้าใจนิดเดียว
อันนี้คือชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะอันนี้ไม่มีตายตัวคือชอบมากต้นทุนสูงมาก
ชอบมากใส่มาก แม่ชอบมาก อ่ะ ต้นสองมาใส่หมดเลย ชอบมากเป็นคนค่ะแม่ว่าต้องการชื่อเสียง
อ่ะโอเค
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ใช่แหมมันไม่หยาบเนอะเนี่ยใส่ไปเลย
เดี๋ยวนะ พี่บุตรไปอยู่อเมริกามากี่ปีแล้วคะเนี่ย
23 ปี
23 ปี
23เอาอันนี้ไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวไว้จัง
แล้วตอนนี้อายุ 24 เอง
ใช่27
อ๋อ27โอเค อายุ 27
นะคะดูนะคะเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ
นวดเพื่อที่จะให้
ตอนนี้
ส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ผงแหนมเนี่ยที่เราใส่ไปอ่ะมันจะได้เข้ากันมันซึมเข้าไปในหมู
เข้ากันด้วย มีคนบอกทำไมไม่ทำใช้เครื่องไม่ได้ใช้เครื่องแล้วไม่อร่อยนะ
น้าปุดได้สูตรการทำแหนมมาจากที่ไหนบ้างคะหรือว่าแบบสรุปยังไง
ในข้างหลังซองนั่นแหละ ข้างหลังซองนั่นแหละ
ง่าย ปัจจุบันนี้เราไม่ใช้ใบตองเพราะว่าบางบ้านไม่มีปลูกกล้วยเพราะเราอยู่คอนโดกันเราก็ใช้นี่เลย หาซื้อง่าย
ค่ะใช่
พลาสติก ปิดฝาเลยนะคะ
เอามัน no
no เอาใส่พริก
เอาพริกวางเลยวางเลยจัดวางสวยๆของน้องอ่ะ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเสร็จแล้วนะเนี่ยเพราะว่าพี่ผุดไปเร็วมากเลยอะ <laughs> ยังไม่ได้พี่ผุดไปเร็วมากเลยอะ
แสดงว่าเด็กหอก็ทำได้เพราะว่ามันแป๊บเดียวเลย
ใช่ อยู่หออยู่คอนโดทำได้เลย
แป๊บเดียว สบายทำเองได้เลย
เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ขึ้นอยู่กับการเก็บแต่ว่าขออย่างเดียวเองเท่านั้นเวลากินแหนมอ่ะที่อยากจะแนะนำคือใส่เวฟก็ได้1
แม่เนี่ย วิธี
นาที
อ๋อนู่นอีกอันหนึ่งนี่
แกะใส่เวฟ
นี่ทั้งหมด5 อันนี้
หนูจิกไว้หนูสาแอบพี่ยังเห็นอีกว่า
อ๋อเนี่ยนี่ไงก็ได้เท่ากันได้5
5 กระปุก
กระปุก
หมู1 โล5 กระปุกนะคะ
หมายถึงว่าต้องใส่หมูหนังหมูหูหมูมากขนาดที่แม่ใส่นะ
หมูบด หนังหมูหูหมู เรียบร้อย
เรียบร้อย
แค่นี้เองค่ะแล้วก็เก็บไว้24ชั่วโมง
แล้วก็ถ้าทานไม่หมดเอาใส่ช่องฟรีซ แล้วก็เอาออกมาก่อน
คลายเย็น
จะทานก็ให้มันคลายเย็น เหมือนเดิมเก็บได้เป็นเดือนถ้าแบนเป็นลักษณะแบบนี้นะเข้าฟรีซ
วันนี้ขอบคุณพี่ผุดนะคะที่มา
ค่ะ
ร่วมทำอาหารแล้วก็บอกสูตรแหนมให้คนดูได้หัดไปทำเพราะว่ามันไม่ยากเลยจริงๆไม่ได้ใช้อะไรมากเลยอ่ะ
ยินดีค่ะ ยินดี ค่ะ ใช่
เราไม่ต้องไปซื้อทานเราทำเองเก็บเอาไว้
ทำเองดีกว่าสะอาดกว่าสะอาดกว่า
สะอาดกว่านะโอเควันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ